ทุกคนครับ คลิปนี้เป็นคลิป What in my bag ของผมนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอุปกรณ์ในกระเป๋ากล้องที่กำลังจะเอาไปในทริปที่ญี่ปุ่นนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรไปบ้าง ตอนนี้ผมก็เอาอุปกรณ์มาวางกองไว้หลายอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือไมค์แล้วกันครับ ไมค์ dji ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กตัวนี้ dji Mic Mini เพิ่งถอยมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่ามันจะได้ไม่สะดุดตามากก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มานะครับ ตอนนี้ใช้อยู่ ในการอัดนะครับ ก็จะเหลืออีกตัวหนึ่ง ต่อด้วย Action 4 ดีกว่า เป็นกล้อง Action Cam นะครับ ที่ผมจะเอาไว้ใช้ในทริปนี้ ตอนนี้ผมยังใช้ Action 4 อยู่นะ เพราะว่าผมลำพังผมจะซื้อ Action 5 Pro มันก็จะใกล้กันเกินไป อย่างน้อยเว้นสักรุ่นหนึ่งแล้วค่อยไปซื้อ Action 6 หรือ 6 Pro ดีกว่านะครับ ต่อมาก็จะเป็น dji Osmo Pocket นะครับ ตัวนี้ซื้อมาก็ได้ใช้ไปแล้วระดับหนึ่งนะ นี่มีเลนส์วายด้วย แต่ยังไม่ได้ใช้งานจริงจังทริปนี้ก็จะลองเอาไปใช้งานจริงจัง เพราะว่าผมมีเซตอุปกรณ์ของมันที่คาดว่าจะได้ใช้ vlog แล้วมันโอเคนะครับ ก็คือนี่ครับ เป็น tripod นะครับ แบบเป็นเสาขึ้นไปเนี่ย ผมจะเอาไปด้วย เดี๋ยวผมย่อลงให้ดูกัน เนี่ยผมมีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ผมมีตัวนี้ อันนี้ของ Ulanzi นะครับ มันสูงแค่ 150 อ่ะ มันเตี้ยเกินไปนิดนึง ผมเลย หาตัวที่สูงกว่า ตัวนี้มันเป็นของ วันซัมเนี่ย ตัวนี้วันซัมนะครับ แต่ผมใช้ไอตัวที่เราจะเอาไว้ติดกับOsmo Pocket T นะครับ ของ Ulanzi นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ พอเวลาพับเก็บมันจะเท่านี้ แต่เมื่อเวลามันยืดอ่ะ มันจะสามารถ สูงขึ้นไปได้นะ ถึง 2 เมตร 5 ด้วยกัน 2 เมตร 5 เซนนะ ไม่ใช่ 50 เนี่ย สูงมากทุกคน ไม่รู้กล้องเห็นปะเลยกล้อง ผมเอาไว้ไกลๆให้ดูแล้วกัน เนี่ยถึงบนสุดนี่เลยนะครับ ต่อมาที่จะเอาไปก็จะเป็นแบตกล้อง ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ A7C Mark II ก็จะมีแบตกล้องทั้งหมด 6 ก้อนด้วยกัน มีอยู่ในกล้องอีก 1 ก้อนนะครับ มีทั้งแบตเทียมนะครับ แบตสำรอง แล้วก็แบตแท้นะครับ 2 ก้อน ก็จะอยู่ใน นี้นะครับ ต่อมาก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กนะครับ เป็นขาตั้งอันเล็กสำหรับตัว Osmo Pocket นะครับ ก็คือตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้นะ มันจะเอาไว้ตั้งบนโต๊ะได้เลย ตัวแคมป์นะครับ เอาไว้ยึดกับสถานที่ต่างๆ เพื่อถ่ายในมุมแปลกๆได้นะครับ เอาไปเผื่อไว้ไม่ได้หนักมากตัวนี้นะครับ ก็น่าจะดีนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแคมป์มันใหญ่มาก เพื่อเอาไว้ใช้งานนะครับ ที่ผมเลือกใช้อันนี้จะเป็นของ Small Rig นะ อันต่อไปก็จะเป็นไมค์เซลฟี่ครับ อันนี้ ของ dji ของมันเลย ตอนแรกคิดว่าจะเอาไปดีไหม แต่คิดว่าเอาไปดีกว่านะครับ เผื่อพกออกไป แล้วก็ อันนี้ตัวครอบของ dji นะครับ ในกรณีถ้าเราขี้เกียจเอาอันนี้ออกไป เราก็จะใช้ตัวนี้แทนนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้กับ A7C นะครับ เอาไว้เป็นที่คล้องมือ เวลาใช้กล้องนะครับ อันนี้นะครับที่เก็บเมม ก็สามารถใส่เมมในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมว่าหาซื้อยากนะ ผมอยากได้กระเป๋าอย่างเงี้ย แต่ไม่ค่อยมีร้านไหนทำ ออกมาเลย หรือไม่มีแบรนด์ไหนทำเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมว่าใช้แล้วมันสะดวกดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไมค์ของ sony นะ ผมไม่รู้รุ่น เดี๋ยวผมใส่ไว้ด้านล่างแล้วกัน ผมจำไม่ได้ จำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่เป็นของ sony แหละ อันนี้ใช้ดีนะครับ เสียงออกมาดีมาก ก็เอาไว้เผื่อเราไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้ เราก็ใช้ไมค์ตัวนี้อัดนะครับ เพื่อเก็บเสียง ambient ด้วย คาดว่าจะครบแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปจัดลงกระเป๋ากันเลยดีกว่า เรามาเริ่มจัดของลงกระเป๋ากันดีกว่าทุกคน เริ่มต้นด้วยกระเป๋านะ ใบนี้ก็คือ Ulanzi BP09 เมื่อที่ผมได้รีวิวไปเมื่อคลิปก่อน เอามาใช้เลยเนี่ย ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราเอียงลงนิดนึง ตอนนี้เราก็จะเริ่มเก็บของลงไปทีละนิดนะ แล้วก็กระเป๋าด้วยกระเป๋าที่มันแถมมาในเซ็ตของ dji อะครับ มันเล็กไป มันก็เลยใส่ไม่ได้ ผมก็เลยซื้อกระเป๋าใหม่ของ Ulanzi เป็นใบนี้มานะทุกคน เราก็จะเก็บของที่มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ในนี้ได้นะครับ ผมเอาอันนี้ไปเผื่อด้วยนะ เผื่อเอาใช้กับตั้งยาวๆนั่นนะ จำไม่ได้ว่าแถมมากับอะไร แต่ว่ามันเป็นที่ยึดโทรศัพท์นะ แล้วมันดูแข็งแรงดี ก็เลยเอาไปด้วย ขยับ แผ่นนี้หน่อยนะครับ มันก็จะลงล็อกพอดี อันนี้นะครับเป็น ชื่อแบรนด์อะไรไม่รู้ เนี่ยทุกคน อันนี้อ่านว่าอะไร แต่อันนี้มันดีนะ มันเป็นที่ชาร์จแบตของ แบตของ Sony นะครับ NP-FZ 100 นะครับ เนี่ยมันสามารถชาร์จในกล่องนี้ได้นะ แล้วก็มีที่เก็บ SD card 1 อันนะครับ ใส่ในเซตนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบตของ Osmo Action 4 นะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้นะครับเป็น ตัวกล่องไมค์นะครับ พร้อมถุงของมันนะ เราก็จะเก็บไมค์กับถุง ไว้ด้านบน จริงๆมันก็เอาไว้ด้านข้างนะครับ ได้แต่เดี๋ยวยังไม่ใส่ ประมาณนี้ เก็บไว้ในนี้ก่อน แบตสำรองของ osmo ผมเอาใส่ในถุง osmo ต่อ แล้วก็ตัวเมม ผมก็ใส่ไว้ในช่องนี้เช่นกัน ผมว่าช่องมันเยอะนะกระเป๋าใบนี้ แล้วก็ โอเค ผมพับให้มันเป็นอันเล็กๆ ทุกคนและอันนี้นะครับเป็นกล้อง Sony ที่เราจะเอาไปนะครับ Sony A7C Mark II แล้วก็เป็นเลนส์ของ Sigma 10-18 1 ตัว แล้วก็เลนส์ 18-105 ของ Sony นะครับ เอาไว้ใช้ในทริปนี้ ผมว่าจะเอาไปแค่ 2 ตัวนี้ก็พอนะ เพราะว่าถ้าเอาไปอีกมันหนักกระเป๋าก็เลยเลือกเลนส์ที่มันครอบจักรวาลและไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องหิ้วเยอะ ผมขอปิดอันนี้ก่อน แล้วก็มีขาตั้งอันยาวๆเนี่ยที่เราจะต้องใช้ที่นู่น อึ๊บ แล้วอันเนี้ยมันใส่ข้างในไม่ได้นะครับ เราก็เอานี่ด้านข้างไปเอา แล้วก็ตัวนี้รัดไว้นะครับ เพื่อกันมันตก เท่านี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนผมลองสะพายละ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมาก คาดว่าเดินทั้งวันก็น่าจะไม่ได้เมื่อยอะไร เพราะตรงนี้มันมีโฟมนุ่มๆ คอยซับแรงด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะ ในทริปนี้ผมจะเอาเครื่องโปรดของผม vivo X 200 Pro นะครับ ไปใช้ด้วยก็คือนี่นะครับ เพื่อจะได้ให้ทุกคนได้เห็นว่าประสิทธิภาพของเจ้ากล้องตัวนี้ถ่ายที่ญี่ปุ่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ทริปงอกจริงๆ ตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์มาเปลืองเงินกับการไปเที่ยว เพราะว่ารู้สึกเที่ยวเก่งกว่าเดิมนะครับ รู้สึกอยากเอาไปถ่ายก็เลยต้องไปเที่ยว เพราะว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรให้ถ่ายนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพแล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ